พี่ว่าพี่ผ่านช่วงนั้นมาหมดละเราคงไม่สามารถมีใครที่อยู่ข้างๆเราละ ตอนนี้พลังที่พี่ได้ที่พี่อยู่ ด้วยตัวคนเดียวพี่ว่าพี่มีความสุข
ข้อดีของการอยู่คนเดียวมันคืออะไรพี่ต่าย
เราอยากทำอะไรก็ได้
วินาทีที่ตัดมัน landing ยังไง
พี่ตัดเขาก่อนโดยที่เขาไม่รู้ตัว
สุดท้ายก็วับ
พี่ก็บาย
และไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกว่าเขารู้สึกยังไง
ไม่สนเพราะเราตัดแล้ว ถ้าเรายังไปแคร์ความรู้สึกเขาอะมันจะตัดไม่ได้ไงวูดดี้
พลังงานที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆในชีวิตเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในพลังงานไหน
พี่ว่ามันด้วย วัยที่ผ่านมาของพี่แต่ละช่วงอายุอาจจะเป็นเพราะว่าตัวตนพี่จริงๆอะพี่เป็นคนไม่ได้หวือหวาอะไรอยู่แล้วแล้วพี่ก็จะไม่มีปาร์ตี้อะไรที่บ้านอ้าวเจอกันข้างนอกเลยกินข้างนอกจบแล้วพี่ก็จะบอกทุกคนว่าทุกคนเหมือนแบบมาปล่อยขยะไว้บ้านพี่อะ มีอยู่ช่วงนึงมันเยอะมากแล้วมันหลากหลายผู้คนเนาะแล้วพี่มีความรู้สึกว่าโอ้โห บ้านฉันรับพลังงานอะไรวะ เช้ามาพี่ก็ต้องเข้าไป YouTube หาบทสวด เปิด
เปลี่ยนพลังงานของเขา
ถูกต้อง
ตอนนั้นเขาเรียกพี่ว่าสาว 2,000 ปีตั้งแต่พี่เข้าวงการเลยเหรอ
ฉายานี้ได้มาน่าจะตอนอยู่วงการสัก5 ปี
ทำไมเขาเรียกว่าสาว 2,000 ปี
ไม่รู้พี่อาจจะแหวกแนวกว่านางเอกคนอื่นในยุคนั้นที่แบบที่ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายแฟชั่นได้
ตอนนั้นมันมีคำว่าแอนตี้ไหม
มีด้วยอาชีพเราความเป็นนักแสดงอะทุกคนมันอยากจะมีการแสดงที่อะไรที่เปลี่ยน ได้ ไม่ใช่จำอยู่กับแบบบทเดิมๆ
สิ่งที่ต่ายเพ็ญพักตร์อาจจะเจอในกองหรือเจอกับการทำงานเป็นนักแสดงที่รู้สึกว่าหมดพลังอยู่นี่นะคือเรื่องอะไร หลายคนก็คุ้นกับพี่ต่ายในวันนี้จากซีรีส์ต่างๆที่ได้มีโอกาสดูกันนะครับแล้วก็หลายคนก็ถ้าเป็นรุ่นที่มีอายุหน่อยอย่างวอดอหรือคนที่อายุมากกว่าก็จะเห็นจากละครจากการแสดงแล้วก็บทนางแบบในตอนนั้นนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกับเธอซึ่งว่ากันว่าเป็น expert เรื่องของ พลังงานมนุษย์เดี๋ยววันนี้เราจะได้มีโอกาสคุยกับคุณต่ายเพ็ญพักตร์ สิริกุลยังสิริกุลป่ะ
ยังสิริกุลค่ะ
ผมจำได้ครับ
สิริกุลอยู่ค่ะไม่เปลี่ยน
ซิงเกิล
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับชีวิตที่ได้เดินคนเดียวเล่าสิ
ดีมาก ดีมาก มีความสุขถามว่าการมีความรักดีไหมดี
ครับ
มันก็จะทำให้เรามีพลังงานบางอย่างเนาะมีความสุขแต่สำหรับพี่พี่ว่าพี่ผ่านช่วง นั้นมาหมดละ เรารู้แล้วว่าด้วยตัวเราเนี่ยเราคงไม่สามารถมีใครที่อยู่ข้างๆเราละ ตอนนี้พลังที่พี่ได้ที่พี่อยู่ ด้วยตัวคนเดียวพี่ว่าพี่มีความสุข พี่ใช้ชีวิตแบบจะบอกว่าพอเพียงก็ไม่ได้พี่ก็ยังบ้าบอกระเป๋านู่นนั่นนี่พี่อยู่เราใช้ชีวิตแบบเรารู้ว่าเราต้องการอะไรมากกว่าพี่
แค่ได้คำตอบอย่างนี้จากหลายคนนะไม่แต่ว่าจะไม่ต้องเป็นผู้สูงวัยอะไรเงี้ยแต่บางคนในจุดที่เขาบอกเขารู้แล้วว่าเขาไม่ need relationship แบบแฟนเขามีเพื่อนได้ มันรู้ตอนไหนที่บอกว่า ไม่ need ละ
น่าจะรู้ตอนช่วงที่ วัยนะถ้าเอาวัยนะประมาณ50กว่า แล้วก็เป็นช่วงที่เรามีงานเยอะมาก
อืม
ทำงานเยอะมากแต่เราไม่มีใครที่จะอยู่ข้างๆเราอะมีนะแต่ไม่สามารถพูดหรือปรึกษาอะไรได้อะ
อืม
กูก็ยังต้องนำอยู่อะถามว่าอย่างเงี้ยเราสำหรับพี่พี่ไม่ต้องการที่เราต้องนำเขาอะเขาต้องนำเราไหมแต่เขาไม่มีอะไรที่จะนำเราได้อะก็เลยคิดว่า เอาง่ายๆรถพี่เสีย ถ้าเรามีแฟนอยู่ข้างเราบอกเฮ้ยคุณรถผมเสียคุณเอารถไปทำหน่อย เขาบอกเอาเหรอ พี่นึกโอเคกลัวไปทำเองก็ได้แล้วพี่ก็ไปอู่เอง พี่ก็ไปซ่อมทั้งไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ไปนั่งบอกช่างว่าเสียงรถมันแก๊กแก๊กนู่นนั่นนี่ก็ไปนั่งส่องตามช่างอ๋อ นั่นแล้วไอ้นั่นมันคืออะไรจนเรารู้หมด แล้วเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันมีซ้ำๆแล้วเลยมีความรู้สึกว่าเชี่ยอยู่เองดีกว่า
เออ
นึกออกป่ะฉันก็ไปทำได้นี่
เออ
มันก็ไม่ได้ยากเนาะการที่เรารถเราเสียเนี่ย ก็ขับมาเราบอกช่างมามันเป็นเงี้ยเสียงเป็นเงี้ยจะทำยังไง มันเป็นจุดเล็กนิดเดียวนะบูดี้แต่มันทำให้มันบ่อยขึ้น
อืม
ทำให้เรามีความรู้สึกว่าฉันอยู่คนเดียวได้
แต่ relationship ล่าสุดก่อนจะหยุดนี่คือนานไหม
นานมากตอนนี้พี่ ถ้านับไปเนี่ย
กี่ปีอะถ้านับแล้วอะ
10 กว่า
เออ
ลืมไปละ
ใน10 กว่าปีที่มันสะสมเหรอหรือว่าไงนึกว่าอยู่ชอบต้องมีแฟนในวันนั้นเหรอไม่ก่อนตอนที่คบอะสมัยก่อนคือฉันต้องมีแฟน
ไม่ต้องไม่จำเป็นแต่มันเป็นเหมือนแบบเขาเข้ามา
อืม
เราก็ดูบางอย่างเอ๊ะเป็นบางอย่างที่เราชอบ
อืม
โอเคก็เป็นแฟนก็อยู่กันไป
อืม
แต่มันอยู่แบบอย่างเงี้ยอยู่แบบไม่มีอะไรที่จะ เอื้อหรือช่วยอะไรเราได้
อืม
พี่ก็เลยคิดว่าฉันอยู่คนเดียวก็ได้เพราะฉันยังต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
ข้อดีของการอยู่คนเดียวที่ต้องจัดการทุกอย่างเลยเองโดยที่ไม่ได้มี supporter เนาะ มันคืออะไรพี่ต่าย
การตัดสินใจไม่ว่าเราจะทำอะไร เราตัดสินใจได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปถามคนข้างๆจะไปไหนเราไปได้เลย ไม่ต้องตื่นเช้ามา แต่งตัวสวยหน้าตาแบบสดใสเหลืองล่าคุณวันนี้คุณจะกินอะไรอ่ะ
อืม
ทำตึ้ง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 อ่ะตกเย็นมาคุณตอนเย็นคุณกินอะไรมันจะอย่างเงี้ย ตลอดเวลาแต่สำหรับพี่พี่ทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วอีกอันหนึ่งที่พี่ไม่ชอบคือตื่นมาก็เห็นน่ะ นอนข้างอีกแล้ว ก็ก่อนหลับอ่ะก็เห็นอีกแล้วอันเนี้ยพี่ไม่ชอบ
จินตนาการตามก่อนนะ พอเพิ่งแต่งงานเลยกันนะเอ้ายังนอนแล้วยังไงต่อ
คือตื่น เนี่ยคือ
พี่อยากเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ชอบ moment นี้พี่ชอบ moment บางวันพี่อยากเน่าอ่ะ วูดดี้นึกออกมาคนเรามันต้องมีวันเน่าวันที่แบบเราตื่นมาด้วยชุดนอน ฉันอยู่ในนะร่างเนี้ยอยู่ในชุดนอน
อ่า อ่า
นั่งดื่มกาแฟไป
แต่พี่เน่ากับแฟนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ด้วยความที่ว่าพี่เป็นพี่เนาะ ความที่เขา สูงมากอ่ะ
อ๋อลืม
นึกออกยังเขาจะคิดว่าตื่นเช้ามาพี่ต้องสวยอ่ะเหมือนที่เขาเคยเห็นในหนังสือหรือที่
โอ้โห
นึกออกว่ามันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เฮ้ยบางวันฉันอยากเน่าอ่ะตื่นมาฉันก็รวบผมแบบน้ำเน่าอย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะ
แปลว่าอยู่ไม่เคยเน่าเลย10 กว่าปี
เน่ายากไง
เหนื่อยเนาะ
ก็มันก็ต้องมีบ้างอ่ะมีปากมีสีมีหน้าตาสดใสผมก็ต้องรวบแบบเรียบร้อยอะไรเงี้ย
และต้องตื่นมาสวยก่อนหรือว่า
ต้องตื่นมาสวยของเขาสิ
ต้องตื่นมาสวยก่อนด้วย
นั่นแหละ
ทุกวันนี้ก็เน่าได้เต็มที่
ถูกต้อง
แล้วก็ตื่นมาดื่มคิวมาโซ่แล้วก็เล่นนอนเน่า
ใช่แล้วก็นั่งชิวๆตรงสวนตัวเองถือกรรไกรอันนึงเดินไปตัดต้นไม้ไม่จริงๆวูดดี้เพราะว่าพี่เลยมีความรู้สึกว่าพี่สามารถอยู่คนเดียวได้เพราะเราอยู่คนเดียวเราอยากทำอะไรก็ได้เน่าๆคืนนี้อยากนอนดึก
<laughs> อืม อืม
ฉันก็นั่งดูซีรีส์ฉันไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไงถ้ามีคนเขาก็ต้องบอกอ่ะคุณหลับยังเอาตายละ เขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบดูซีรีส์แบบเราอะไรอย่างเงี้ย มันหลายอย่างพี่เลยคิดว่าตัดเลยฉันอยู่คนเดียวได้
วินาทีที่ตัด ผมขอถาม ว่ามัน landing ยังไง
พี่ตัดเขาก่อนโดยที่เขาไม่รู้ตัว นิสัยไม่ดีเนาะ
ยังไงอ่ะ
คืออย่างงี้
การที่
ก็อยู่ที่บ้านกันอยู่แหละ พี่ก็จะถามว่าอยู่คุณเมื่อไหร่คุณจะกลับบ้านคุณอ่ะ ก็พยายามพูดอะเขากลับไปปุ๊บพี่ก็เริ่มเก็บของเขาเลยคือจิตใจเนี่ยมันคิดมาละหลายวันละ
นี่ไม่ใช่สามีภรรยาคือคบกันเป็นแฟนถูกไหมโอเคต้องปูพื้นฐานก่อนเดี๋ยวคนจะงง
ถูก ไม่ ถ้า
นี่คือแฟนนี่คือแฟน
คือทุกคนจะรู้ว่าพี่อะถ้าแฟนก็คือเหมือนแบบสามีภรรยาแหละเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ตกแต่งอะไรกัน
โอเค โอเคเขาก็มีคอนโดของเขาแต่ก็มาอยู่กับพี่หลักๆแล้วพี่ทำยังไงวันนั้นพี่ก็
ใช่ ก็บอกให้เขากลับบ้าน
ครับ
คุณกลับคอนโดคุณยังอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานนู่นนี่พี่ก็จะบอกเขาไปเขากลับไปปุ๊บพี่ก็เก็บข้าวของมาเลยเก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวของให้หมดแล้วเสร็จพี่ก็โทรบอกเพื่อนเขา โทรเรียกเพื่อนเขาอะเพื่อนสนิทเขาอะมาหน่อยเพื่อนเขาก็มาพี่ว่าเฮ้ยเนี่ยเธอเอาเนี่ยกล่องนี้ไปให้เพื่อนเธอหน่อย เพื่อนเขาจะถามว่าอะไรอะ ไม่มีอะไรหรอกข้าวของเขาแหละมึงเอาไปเถอะเอาไปส่งเขาหน่อย อีเพื่อนก็งงๆก็เอาแบกของไปส่งให้เขา เขารับปุ๊บเขาก็โทรมาปุ๊บพี่ก็พูดเลยบอกว่า เราเลิกกันเถอะ เพราะว่า อยู่กันไปมันก็ไม่มีดีหรือเลวลงมันก็มีอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ไม่สามารถ ทำอะไรให้ผมได้คุณก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรผมได้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าคุณก็ไปใช้ชีวิตแบบที่คุณเคยพูดอยู่เรื่อยๆอ่ะ ไปเลยผมก็จะมีชีวิตของผม ก็เลิกพี่ก็บอกว่าไม่ต้องโทรมาเบอร์นี้นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเบอร์แล้วพี่ก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เลย
อืม
ง่ายๆแบบนี้คือนี่คือสไตล์พี่เขาก็จะงงๆอ่ะเพราะมันไม่มีเหตุอะไรมาก่อนไง
ครับ สุดท้ายก็วับเลย
พี่ก็วาร์ปพี่ก็บาย
ไม่ต้อง landing วับได้เลย
ใช่
แล้วไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วอยู่ไม่รู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงแบบ
ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่สน เพราะเราตัดแล้ว ถ้าเรายังไปแคร์ความรู้สึกเขาอะมันจะตัดไม่ได้ไงวูดดี้
นี่คือสิ่งที่ไอ้อะติดนะ ไม่เป็นปรึกษาที่ผ่านมารู้สึกว่า ถ้าตัดแล้วต้องแคร์ว่ามันเขาจะเป็น
ไม่ต้องแคร์ แคร์ไม่ได้ เราตัดแล้วคือต้องตัด เขาก็ต้องมีชีวิตแบบเขาเราก็ต้องมีชีวิตแบบเรา
ชาติหน้าไม่อยากเจอเขาอีก
เจอได้นะ ก็เป็นแบบเหมือนแบบเพื่อนที่เคยรู้จักกันเฮ้ยเป็นไงคุณสบายดีไหม
อ๋ออายุแล้วอยู่กลับไปเจอบ้างไหมหมายว่าเห็นบ้างไหม
บ้าง
เราคุยกันได้
คุยได้เขาก็งงๆแหละแต่เขาก็ไม่
แต่มันก็งงจนลืมๆไปแล้วมัน
เขาก็ลืมเหตุการณ์นั้นไปแล้วล่ะ
พูดถึงพลังงานกันหน่อยเพราะวันนี้ผมว่ามันมีเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นก็คือผมจะได้มีโอกาสฟังจากพี่ ว่าพลังงานที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆในชีวิตเนี่ยตามวาระเนาะ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ตอนนี้มันอยู่ในพลังงานไหน
พี่ว่ามันด้วย วัยที่ผ่านมาของพี่แต่ละช่วงอายุ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวตนพี่จริงๆอะพี่เป็นคนไม่ได้หวือหวาอะไรอยู่แล้วเวลาเรามีงาน เราก็จะทำงานของเราไป เวลาใช้ชีวิตปกติพี่ก็จะมีชีวิตแบบปกติพี่สามารถกินข้าวข้างทางหรืออะไรอะไรได้หมดทุกสิ่งอย่างแต่ถามว่ามีปาร์ตี้ไหมมี มันก็จะช่วงที่แบบปาร์ตี้ปาร์ตี้ปาร์ตี้แล้ววันหนึ่งมันก็เหมือนแบบ พี่ไม่แน่ใจจะใช้คำว่าตกตะกอนหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มานั่งมองตัวเองว่า เหนื่อยไหมเธอ เหนื่อยเนาะ เพื่อนมาเต็มบ้านเลยสนุกมากแล้วเพื่อนกลับไปปุ๊บตื่นเช้ามานั่งมองเก็บอะไรก่อนดีวะ มันจะมีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาตลอดเวลาแต่ถามว่าเราสนุกไหมเรา happy นะสนุกมากตอนเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะมีช่วงที่แบบว่าเก็บตรงไหนก่อนดีวะ อ่ะก็เก็บไปแล้วมันก็เริ่มแบบ เริ่มถอยอะเริ่มบอกตัวเองว่าเอาตรงที่ตัวเองมีความสุข จากปาร์ตี้แบบ30มันก็เลยลดลง ลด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 จนทุกวันนี้ก็จะน้อยมากแล้วพี่ก็จะไม่มีปาร์ตี้แล้วที่บ้าน
ไม่มีแล้ว
ใช่ก็คือแบบอ้าวเจอกันข้างนอกเลยกินข้างนอกจบแล้วพี่ก็จะบอกทุกคนว่าทุกคนมาปล่อยเหมือนแบบมาปล่อยขยะไว้บ้านพี่อ่ะ วูดดี้เนอะ มีอยู่ช่วงนึงมันเยอะมากแล้วมันหลากหลายผู้คนเนาะอันนี้เราไม่ได้ว่าเพื่อน ทุกคนมาบ้านเราอ่ะทุกคนก็จะปล่อยของหมดทุกคนสนุกไง แล้วพี่มีความรู้สึกว่าโอ้โห บ้านฉันรับพลังงานอะไรวะ เช้ามาพี่ก็ต้องเข้าไป YouTube หาบทสวด เปิดใส่โหลด iPad แล้วก็เปิดเลยค่ะ เปิด
เปลี่ยนพลังงานของห้อง
ถูกต้อง พี่มีความรู้สึกแบบนั้นเปิดห้องกระจกในสวน
ครับ
เปิดบนบ้านเปิดหมดเลย ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราคลีนแล้วว่ะข้างในเราโอเคละ พี่ว่าอันนั้นอาจจะเป็นจุดหนึ่งนะที่ทำให้พี่แบบบอกตัวเองว่า ปาร์ตี้ได้แต่ต้องข้างนอกแล้วล่ะ เพราะนี่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยเราเนาะเราใช้ชีวิตที่เรานอน เราใช้ชีวิตทุกอย่างอันนี้มันเป็น safe zone ของเรา พอละ นอกจากสนิทกันจริงๆมาก็แบบ 2-3 คน
ครับ
นั่งดื่มกันแบบว่าชิลๆเมาส์
ใช่ครับ
มีแต่แบบเมาเรื่องงานเมาแต่เรื่องชีวิตอะไรอย่างวันนี้ไปเจออะไรพอ
มาเรื่องสุขภาพตัวเอง
ด้วย หนักอะดื่มกันแบบโหสุดอะ สุดเหนียวพี่ว่านี่ก็ต้องเคยแบบผ่านอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราผ่านปุ๊บเราจะรู้เลยอะ
เพราะ ใช่ก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนที่ติดตามชมอยู่อาจจะงงว่าอ้าวทำไมมันยังสนุกอยู่ช่วงคนว่าผมว่าเต็มที่เลยเอาเดี๋ยวทุกคนมีจังหวะของตัวเอง
ใช่
ชีวิตตอนนี้พี่มีโซเชียลอะไรบ้างมี Instagram
ดีอินสตาแกรม
ส่วน Instagram เป็นเรื่องอะไร
TikTok
TikTok เป็นเรื่องอะไรฮะ
TikTok เป็นเรื่องการแต่งตัว
อืม
ว่าด้วยวัยนี้ เราควรจะแต่งตัวแบบไหนออกจากบ้านบางคนอาจจะแบบพูดถึงเรื่องว่าอุ้ยเราอายุเยอะแล้วเราต้องแต่งตัวสมวัยแต่สำหรับพี่เรื่องวัยไม่เกี่ยวเรื่องอายุไม่เกี่ยวอายุมันเป็นเพียงตัวเลขที่แม่งวิ่งไปทุกวัน1 2 3 4 5ไป
อืม
แต่มันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าว่า เราอยากจะแต่งตัวแบบไหนที่ให้เรามีความสุข
อืม
สำหรับผู้หญิงนะเพราะผู้หญิงบางคนจะไปกำจัดเรื่องอายุตัวเองแล้วก็จะแต่งตัวตามวัยแล้วถามว่า มันก็จะยิ่งทำให้เราแก่ตามอายุไปด้วยพี่ปีนี้64
ครับ
แต่พี่ยังแต่งตัวของพี่แบบนี้เพราะว่า พี่ชอบแบบเนี้ยแต่ถามว่า in fashion ไหม in trend ไหมนิดนึง เอามาติดเรานิดนึงแต่เราก็ต้องดูว่า body เราได้ไหม แค่ไหนนั่นคือความสุข
ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เข้าวงการเขาบอกว่าเป็นสาวตอนนั้นเขาเรียกพี่ว่าสาว2,000 ปีตั้งแต่พี่เข้าวงการเลยเหรอ
ฉายานี้ได้มาน่าจะตอนอยู่วงการสัก5 ปี5 ปี6 ปี
ทำไมเขาเรียกว่าสาว2,000 ปี
ไม่รู้
ทั้งที่ก็ไม่ได้อายุ50-60แล้วตอน
ใช่ คนที่ตั้งฉายาพี่ตอนนี้ก็น่าจะอายุเยอะแล้วนะ
มันมาจากอะไรอ่ะ <laughs> มันมาจากอยู่ในวงการตลอดแล้วไม่หรือว่าตอนนั้นคือพี่ไม่เอจเลย
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่แน่ใจอ่ะพี่อาจจะแหวกแนวกว่านางเอกคนอื่นในยุคนั้นที่แบบ พี่ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายแฟชั่นได้แต่ในนางเอกในยุคนั้นเขาจะไม่ไง
อืม อืม
เขาต้องแบบคงภาพลักษณ์ว่าเป็นนางเอก
อืม
แต่พี่ด้วยความที่พี่อยู่กับรุ่นพี่ที่เป็นกระเทย
ครับ
อยู่วงการแฟชั่นไงพี่ก็ได้รับอิทธิพลจากพี่พวกเนี้ยมา
ตอนนั้น มันมีคำว่าแอนตี้ไหม จากการใส่
มี
ชุดว่ายน้ำ
อยู่แต่เพียงแต่ว่ารุ่นพี่พี่ก็จะบอกว่า แกเป็นนางแบบ คำว่านางแบบแกดูนางแบบเมืองนอกสิ มันสามารถใส่ได้หมดคำว่านางแบบมันต้องใส่ได้ พี่ก็อ๋อพี่ก็เปิดหนังสือรุ่นพี่ก็จะเอาหนังสือแฟชั่นมาให้พี่ดู Vogue Cosmo สมัยก่อนมันหายากมากนะสำหรับบ้านเราแต่ละพี่เขาเป็นด้วยความเป็นดีไซเนอร์เนาะเขาก็จะมีหนังสือ
อืม
ทุกอย่างอยู่แล้วพี่ก็เปิด อ่าน มันก็จริงเนาะ เห็นไหม พี่ก็เลยอ่ะได้พี่ก็ใส่เมื่อก่อนน่ะมันจะมีเฉพาะดีไซเนอร์เนาะ
เออ
ที่ถึงจะมีหนังสือแฟชั่นหัวนอก
เออ
มันถ้ามีขายสมัยก่อนเนี่ย อะไร book สักอย่างอยู่สุขุมวิทเนี่ย
อ่า Asia Books อ่า
แล้วแพงมาก
ใช่
ไปซื้อทีนี้แบบว่าสมมติวันนั้นพี่ไปเดินแฟชั่นโชว์มาใช่ป่ะได้เงินมาแบบว่า 3,000 เงี้ยไปซื้อหนังสือ Vogue มาเล่มหนึ่งเนี่ย ก็ไปแล้วนะ 400-500 บาท
ก็คือค่าตัวก็แทบหมดแหละแต่ว่ามันเนาะมันแต่ว่าความหนาของมัน
ถูก ใช่มันต้องดูอ่ะในยุคของพี่อ่ะในอาชีพพี่อ่ะมันต้องดู
ครับ พี่ฟอร์ดเขาก็เอาเข้ามา Vogue แล้วตอนนี้ยังยืนอยู่แถวหน้า แล้ว Vogue ที่ทั่วโลกกับแอนนาวินทัวร์นี่ก็
สุด
พลังของคนที่จะยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้บอกว่าต้องยืนหนึ่งนะแต่ผมว่า
ถูกต้อง
energy มันสำคัญมากเลย
ใช่
ใช่ไหมคือ energy ของเขาไม่ได้บอกว่าฉันจะต้องเกษียณคือมันไม่ต้องอะไรอยู่ได้อะอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ
มันไม่มีคำว่าเกษียณหรอกพี่ว่าถ้าคุณยังอยู่ใน วงการบันเทิง มันใช้คำว่าเกษียณไม่ได้เพียงแต่ว่าเราจะดูว่าอันนี้เหมาะกับเราไหมบทเนี้ย แล้ว ทำแล้วเรามีความสุขไหมของพี่ยกตัวอย่างพี่ตอนนี้พี่จะเป็นแบบนี้ งานชิ้นเนี้ยที่ติดต่อมาพี่เราก็จะมีการคุยกันเจอผู้กำกับเจอปุ๊บก็ดูพี่ก็จะดูทั้งหมดอ่ะ
ฟิลเตอร์ตัวกรองก่อนเนาะ
ใช่
ว่าสมัยก่อนโอ๊ยบทนี้เด่นเงินดีโอเคฉันไปแต่เดี๋ยวนี้ฟิลเตอร์คืออะไรหนึ่งคือ
พี่จะดูก่อนว่าผู้กำกับ attitude เป็นยังไง <laughs> ที่เราต้องทำงานเราต้องอยู่กับเขาประมาณเดือนถึง2 เดือนอ่ะ attitude โอเคว่ะ
โอเค
โอเคบท เป็นยังไงบทมันน่าเล่นไหมมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่เราเคยรับไหมแต่ถ้ายังเป็นบทที่แบบ10 ปีที่แล้วพี่ทำงานมาเรื่องบทเดิมพี่ก็จะ ต้องถอย เพราะว่าด้วยอาชีพเรา ความเป็นนักแสดงอ่ะทุกคนมันอยากจะมีการแสดงที่อะไรที่เปลี่ยน ได้ ไม่ใช่จำอยู่กับแบบบทเดิมๆด้วยยิ่งเราอายุเยอะแล้วเนี่ยเราควรจะหาบทอะไรที่แตกต่างจากที่เราไม่เคยเล่น ตอนนี้พี่จะเป็นแบบนี้รับงานเฉพาะที่ทำแล้วเรามีความสุข ถ้าทำแล้วไปแล้วแบบตัวเองเหนื่อยอ่ะ กลับมาแล้วเครียดอ่ะกลับมาแบบขึ้นรถตู้ปุ๊บพี่ต้องโทรคุยกับผู้จัดการพี่ใส่กับผู้จัดการพี่เนี่ยพี่ไม่เอาแล้วไงน้องวันนี้มีเจออย่างนี้ มันไม่ใช่อ่ะ
สิ่งที่ต่ายเพ็ญพักตร์อาจจะเจอในกองหรือเจอกับการทำงานเป็นนักแสดงที่รู้สึกว่าหมดพลังอยู่นี้นะคือเรื่องอะไรเช่น คือนอกจาก attitude ของคนหลักๆคือคน
คน ผู้ที่คิดดูนะอยู่ในกองถ่ายเราต้องเจอผู้คนแบบเยอะมาก นักแสดงหลัก รวมๆแล้ววันนั้นอาจจะเข้ากันประมาณ6 คน ทีมงานทั้งหมด บรรยากาศ ความร้อน มันต้องเจออะ ออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยต้องทำใจทำจิตตัวเองจากบ้านเลยว่านี่ฉันไปทำงานต้องเจอผู้คนเยอะมากเราจะไม่โกรธเราจะไม่มีอารมณ์เสีย สงบหลับตาซะข้างหนึ่งจะบอกตัวเองอย่างนี้ทุกครั้งเดี๋ยวนี้เวลาออกไปทำงาน แล้วเราก็จะมันยังไงมันก็ต้องเจอแหละเพราะว่าเราอยู่แบบกับท่ามกลางผู้คนแบบ เยอะแยะมากอ่ะมันไม่ได้ดังใจอะไรทุกอย่างอยู่แล้ว ก็จะผ่านมันนั้นมันก็จะผ่านแบบนั้นไปจบไป ขึ้นรถก็ถอดหัวโขนออกพี่ต่ายหมดแล้วเย้ ถอดหัวโขนบางปุ๊บขึ้นรถ เสร็จละ
Energy ล้วน
ใช่ มันต้องสร้างจากบ้านเราไปอ่ะ
ๆ
เพราะเรารู้อยู่แล้ววันนี้เราเจออะไร
แล้วถ้าไปแล้วมันถ้ามัน energy สูงไม่ได้มันก็ดูดไปหมดเลยเนาะใช่ป่ะ
ถูก ถูกแล้วเราจะโดนพลังงานนะติดกลับบ้านด้วย
เออ
แต่พี่ไม่พี่ปล่อยเลย วันนี้พี่ไต่หมดตัวแล้วเย้พี่ก็ปุ๊บวางทุกอย่างทิ้งไปเลย
อืม ไม่หยิบกลับ
ไม่
มาแบกเข้ามาในหัว
ไม่
ไม่ไปปรุงไม่ไปต่อยอด
ไม่ไม่พี่ถือว่างานวันนี้ที่เรารับผิดชอบมาเราทำสำเร็จละเราทำจบละทิ้งไป
กลับไม่ อืม
กลับบ้านเราก็เป็นพัก ปกติ
แล้วก็เจอลูกๆที่บ้านเป็นดอกไม้
ถูก เจอต้นไม้ตัวเองเจอแมวตัวเอง5ตัวที่เลี้ยงอยู่คือจบ แค่นั้น
และ Qmusso Coffee ที่มันตั้งอยู่ในบ้านยังไงมายังไง
พี่เป็นคนชอบทานกาแฟ พี่ว่าทานได้วันหนึ่งเนี่ย 5-6 แก้วเลยนะ
สิ่งหนึ่งที่ผมงงและทีมงานบอกจริงๆคือเป็นคนที่ชอบกาแฟมาก
ใช่
วันละ5 ถึง 6
5-6 แก้วได้เลย
มันเยอะมากเนอะ
มันเยอะมากแล้วก็ไปอ่านเจอหนังสือ พี่เป็นประเภทชอบอ่านชอบลื้อไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวนี้พูดคำว่าหนังสือไม่ได้ละเข้าไปใน search ไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็เจอว่าทานกาแฟดำมากๆกระดูกพรุนอุยตายนับถอยหลังไปเนี่ยฉันทานกาแฟดำมากี่ปีแล้ว แล้วหนึ่ง <coughs> ผู้หญิง จะเร็วกว่าผู้ชายเพราะผู้หญิงมีฮอร์โมนเรื่องหลายอย่างมากแล้วพี่ก็แล้วทำไงต่อวะก็ติดไปแล้วอะเป็นคนไม่ชอบทานกาแฟ 3 in 1 อะไรต่างๆเพราะว่าพี่เป็นไทรอยด์นมมันจะไปมีเอฟเฟกต์กับไทรอยด์พี่ ถ้าจะกินนมก็ต้องเป็นนมที่เขาเรียกว่า นมอัลมอนด์
อืม
นมถั่วเหลือง
ครับ
นมจากสัตว์อะไม่ได้วันดีคืนดีนี่แหละพี่ว่ามันเหมือนอาจเป็นจังหวะเนาะ
อืม
Qmusso ติดต่อผู้จัดการพี่มาแล้วก็ ขอเอาเนี่ยมาให้พี่ชิมก่อนเพราะพี่เนี่ยทุกครั้งพี่ต้องทดลองกับตัวเองก่อน
ครับ ครับ
เพราะว่าเวลาเราจะเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเป็นดาบสองคมสำหรับพี่เหมือนกัน
อืม
ถ้าดีเราก็จะบอกว่าดี
อืม
ไม่ดีเราก็จะบอกว่ามันไม่ดี
อืม
เพราะไม่งั้นเหมือนที่พุทธิบอกอ่ะ
อืม
มันบางอย่างอ่ะ
ใช่
เรามาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ
อืม
แล้วเราพูดอะไรไปนะคนจะเชื่อ
ใช่
ก็ลองมาเอามากิน กินไปแล้วก็ยังเฉยๆนะก็ยังไม่รู้สึก ก็กินไป พี่กินได้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์อาจจะช้ากว่าคนอื่น เอ๊ะ เอ้ย มันดีขึ้นว่ะ
ดีขึ้นคือ
ขับถ่ายอันนี้สำคัญ
พูดมาทั้งหมดพี่เข้าใจว่าเป็นกาแฟสุขภาพ
ถูกต้อง
ที่มันแค่
เขามีผสมสมุนไพรและสมุนไพรบางตัวเนี่ยพี่เนี่ยไวเรื่องการขับถ่าย
รสชาติอร่อยแต่ช่วยเรื่องขับถ่าย ครับ
เพราะพี่เป็นคนที่ขับถ่ายจะยากมากด้วยวัยด้วย
อืม
ขับถ่ายเมื่ออยู่ขับถ่ายมาตรงเวลาว่ะ6 โมงนางมาละ เกี่ยวกาแฟไม่หว่าอ่ะนี่ก็ยังตอนแรกก็ยังเอ๊ะอยู่
6 โมงคือ6 โมงเช้าหรือ
6 โมงเช้า
โอเค6 โมงเย็น
ไม่
พี่ถ่ายวันละกี่ครั้ง
ครั้งเดียวต้องครั้งเดียวเท่านั้นตื่นเช้ามา
แล้วพี่ดื่มทั้งวัน
ถูก
แต่มันไม่ใช่มันมาจุดทั้งวันเหรอ
ไม่
มันมาตอนเช้า
นอนของพี่เนี่ยมาตอนเช้าอันเนี้ยตอนเช้าอ่ะอีกอันหนึ่งที่ได้การปวดเมื่อยพี่เนี่ยขี้เมื่อย เพราะว่าพี่อ่ะอยู่ในบ้านพี่เดินเยอะไงทำนู่นทำนี่ยกแล้วด้วยวัย มันก็จะเริ่มมีแล้วล่ะ การเมื่อยเรามันดีขึ้นว่ะจากเมื่อก่อนอ่ะพี่ต้องนวดนะทุกเดือนหรือไม่เดือนละ2 ครั้ง ตอนหลังเรื่อง เมื่อยขี้เมื่อยเรามันก็ดีขึ้นอันเนี้ยพี่ว่า2 อย่างแล้วพี่ก็ให้ญาติพี่กิน ญาติพี่เนี่ย เป็นประเภทนอนยากแล้วนางกินแล้วนางนอนได้
กาแฟแล้วนอนได้
เพราะมันเป็นสมุนไพรไงวูดี้ต้องอ่านวูดี้ต้องดู สมุนไพรของเขาเนี่ยหลายตัวมากที่มันช่วยเรื่องพวกนี้พี่ว่าน่าจะเกี่ยวกับ สมุนไพร ที่เขาผสมเข้าไปในนั้น
ครับ
มันแล้วแต่เอฟเฟกต์ของคนว่าบางคนจะได้กับอะไรแต่พี่ได้ตรงนี้เพื่อนก็ได้ตรงนี้แต่ความหวานมีความหวานปกตินิดหน่อยไม่ได้มาก เพราะว่าพี่ว่าด้วยความที่เป็นเขาผสมสมุนไพรอ่ะ มันไม่ควรหวานสำหรับพี่นะแล้วพี่ก็เป็นคนไม่กินหวานด้วยไงมันก็น่าจะโอเคกับพี่ดูรวมๆอ่ะพี่ว่าโอเคตรงนี้แหละที่พี่ชอบพี่ก็เลยบอกผู้จัดการพี่ว่าอ่ะงั้นก็ลองคุยกับลูกค้าดูนัดคุยกับลูกค้าว่า หลังจากเนี่ยที่เขาส่งมาให้พี่กินแล้วพี่ได้แบบนี้แบบนี้เราก็อยากจะรู้ต่อว่าเขามีอะไรอีกมั่ง
อืม
แล้วเขาก็สาธยายให้ฟังว่าเขามีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แต่พี่ไม่จำมากขนาดนั้นนะแต่รู้ว่าทุกอย่างไอ้สองอย่างที่พี่ได้เนี่ยพี่ว่าพี่โอเค
อืม
และญาติพี่ที่ได้เนี่ยพี่ว่าโอเค พี่ถึงว่าอ่ะโอเคงั้นเราก็มาทำงานร่วมกัน
เป็นอะไรบ้างในตอนนี้กับ Qmusso
พี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วก็ถามว่าเขาก็น่ารักนะลูกค้าก็น่ารัก
อืม
<laughs> ลูกค้าไม่ได้ใช้งานอะไรพี่เยอะ
อืม
เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยหลังจากตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาเนี่ยแล้วก็จะมีลงรีวิวนู่นนั่นนี่ไปเนี่ยครั้งแรกเนี่ยก็มาคุยกับวูดดี้เลย
ครับ และอยากให้ทุกคนสนับสนุน Q Muscle Coffee หน่อยเพราะว่านอกจากที่จะทำให้หนึ่งก็คือสามารถที่จะลดคลายความปวดเมื่อยได้นะครับสองก็คือสามารถที่จะนอนได้ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ
ใช่ ขับถ่ายดี
การขับถ่ายดี
แล้ว ควรจะเลี่ยง กาแฟดำ
ครับ
สำหรับคุณผู้หญิงนะคะเพราะว่าผู้หญิงมีฮอร์โมนเพราะผู้หญิงเนี่ยมันจะมีช่วงฮอร์โมนเปลี่ยนแบบพี่เนี่ยตอนนี้พี่เปลี่ยนอยู่แล้ว
เพราะว่า
สวิงฮอร์โมนพี่จะสวิงแล้วทานกาแฟดำมากๆคือกระดูกคุณจะพรุน
อืม
อันนี้เป็นการศึกษาใหม่เลย
แล้ว
ไปหาข้อมูลกันนะคะว่าจริงเหมือนที่ต่ายพูดหรือเปล่า
ผมว่าคอมเมนต์กันได้เลยนะครับเพราะเรื่องนี้สามารถถกเถียงกันได้เนอะและถ้าเกิดว่ามีงานวิจัยอะไรต่างๆก็สามารถมาปะแปะกันได้เนอะ
ใช่
แต่ว่าถ้าทานกาแฟดำกระดูกจะพรุนดังนั้นการที่ใช้ Q Muscle เนี่ยมันจะ balance off ยังไง
พี่ว่าเขาน่าจะช่วยได้
มีส่วนประกอบอะไรบ้างพี่ต่าย
หลักๆก็คือสมุนไพรไทยจีนนะคะอันเนี้ยแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
พี่ไม่แน่ชัดว่ามีตัวไหนบ้างเพราะเยอะมาก
ครับ อืม
บางทีเราอาจจะพูดผิดเพราะมันเป็นภาษาจีนด้วยนั่งคุยกับเจ้าของเขาเขาบอกว่าเขาใช้เวลานานมากกว่าเขาจะมาทำกาแฟตัวนี้ได้เขาเอาง่ายๆเลยเขาหมดตังค์เยอะมากกว่าเขาจะได้สูตรเนี่ยของเขา
ทำไมก็ถึงอยากทำ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าตลาดกาแฟแบบแนวเดียวกับเขาเนี่ย
อืม
คู่ต่อสู้เยอะมาก
อืม
แล้วเขาก็บอกเขาฝ่าฟันมากกว่าเขาจะมาจ้างพี่ด้วย
อืม
ก่อนหน้านั้นเขาก็ขายเขาไปอยู่แล้ว
อืม
นะคะขายเขาได้อยู่ ประมาณหนึ่งจนเหมือนประมาณว่าเขาได้รู้เรื่องจากว่าทานกาแฟดำมากๆจากโรคกระดูกพรุนนี่แหละแล้วเขาก็เลยเอ๊ะเขาอยากได้พรีเซนเตอร์ละต้องเป็นใคร แล้วเขาก็ตึ้งมาตรงพี่
อืม
ด้วยอาจจะเป็นด้วยวัยพี่หรืออะไรก็ตาม
ครับ
ก็เรามาคุยกันไง
อืม
ก็เลยอ่ะ เอาพี่นี่แหละ
ครับ
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้
อนาคตต้องมี Qmusso Coffee Plus นะเพิ่มกิงโกะ
อืม
ให้ผมอีกอันหนึ่ง
อืม โอเค
เป็น
ฟังไว้นะคะลูกค้า
ไปต่อยอด <laughs> ขายนี่เสร็จอีกครึ่งปีกลับมาใหม่เป็น plus
<laughs> เออ
พี่เอาอะไรอีกดีผมอยากได้กิงโกะพี่อยากได้อะไร
จิงโกะนี่แหละสำคัญที่สุด
กิง ช่องทางของ Q Musso Coffee ขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้แล้วนะครับอยากให้ร่วมสนับสนุน Qmusso หน่อยเพราะ Qmusso เป็น partner ที่นะนำพาพี่ต่ายเพ็ญพักตร์ รุ่นพี่ศิลปินดาราเป็น everything เลยผู้หญิงคนนี้ครับ
20 ปีผ่านไปแล้วมาเจอวูดดี้
แล้วอีก20ปีเราเจอกันไหมนานเกินไปนะ Q Musso Coffee นะครับ
<laughs>
detail อยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
ลองชงให้วูดดี้ดื่มดูนะว่ารสชาติเป็นเช่นไรอันนี้พี่จะใส่ให้หมดเลยนะ
ครับขอชิม
ลอง จับ
Non dairy cream
ลองดมดู ด้วยความใช้กาแฟอาราบิก้าไหม
อืม อืม
อาราบิก้าเป็นกลางอยู่แล้วอะสำหรับกาแฟ
อืม อืม
เนี่ยกลิ่นกาแฟมาก่อนอันดับแรก กลิ่นอะพี่ว่าชวนให้แบบอยาก
อืม